ทุกๆ สาม วินาที มีคนถูกวินิจฉัยว่าสมองเสื่อม อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายนะคะ แต่สมองเริ่มเสื่อมเงียบๆค่ะ เมื่ออายุมากขึ้น เซลล์สมองเสื่อม สื่อสารช้าลง และส่งผลให้ความจำสั้น ลืมบ่อย นอนหลับไม่ลึก สมองไม่ฟื้นตัว อารมณ์แปรปรวน เครียดง่าย และยังเพิ่มความเสี่ยงโรคสมองเสื่อมอีกด้วยค่ะ ทำไม Fosfoser ถึงช่วยได้ Fosfoser รวมสารอาหารสำคัญ Phosphatidylserine และ Phosphatidylcholine ที่เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์สมอง ช่วยฟื้นฟูการสื่อสารของเซลล์สมอง เพิ่มความจำและลดฮอร์โมนความเครียด ช่วยการนอนหลับลึกและอารมณ์สมดุล ในงานวิจัยยังพบอีกด้วยนะคะว่า Phosphatidylserine ช่วยเพิ่มความจำได้ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และการทำงานร่วมกันของ Phosphatidylserine ช่วยให้สมองฟื้นตัวจากความเครียดและการนอนหลับไม่เพียงพอค่ะ อย่ารอให้สมองเสื่อมก่อนดูแลนะคะ เริ่มเสริมลึกให้ถึงระดับเซลล์วันนี้ เพื่อความจำ อารมณ์ การนอนหลับที่ดีขึ้นค่ะ Fosfoser สมองดีทุกวัยเริ่มที่เซลล์ hankinlab finland สุขภาพดีจากธรรมชาติค่ะ